จากที่เราได้ดู เอ็ม วี มาตรการหกบวกหกบวกเจ็ดของคุณครูไปแล้ว เรามาดูมาตรการหกบวกหกของน้องๆอนุบาลกันบ้างดีกว่า ว่าเขาจะจำได้ไหมนะ
หกมาตรการหลักมีหกข้อด้วยกัน หนึ่ง เว้นระยะห่าง สอง สวมหน้ากาก ข้อสามล้างมือ ข้อสี่คัดกรอง ข้อห้าลดการแออัด ข้อหกทำความสะอาด ข้อหนึ่งดูแลตัวเองปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ข้อสองใช้ช้อนกลางส่วนตัวทุกครั้ง เมื่อต้องและเมื่อต้องกินอาหารกับคนอื่น ข้อสามกินอาหารปรุงสดใหม่ๆ
ข้อสี่ ลงทะเบียนตามที่รัฐกำหนดด้วยไทยชนะ แอปลงทะเบียนเข้าออกอย่างชัดเจนทุกครั้ง
ข้อห้าสำรวจตรวจสอบบุคคล นักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
ข้อ หก กักตัวเอง สิบสี่ วัน เมื่อเข้าไปสัมผัสหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของโรค